ในคืนที่ฟ้าสว่างรักลอยผ่านทุกทุกอย่างที่เธอตามหาจบลงที่คำสัญญาที่เหลือแค่เพียงอากาศ แต่เธอจะผ่านพ้นมัน
เค เค Box Application ประสบการณ์ใหม่ของการฟังเพลง ดาวน์โหลด เค เค Box ได้ที่ App Store และ Play Store
โอ้โห
โอเค
เออโห
อ่า แก้ง่วงได้ดีจริงๆ ช่วงนี้นะฮะสนับสนุนโดยเค
ครับ
เค Box Application นะฮะแอปที่คนรักเสียงเพลงต้องมีสำหรับลูกค้า เอ เอส พบสิทธิพิเศษโทรดอกจันแปดแปดแปดหรือที่ เอ เอส Shop ครับ
และอย่างที่บอกไว้เมื่อเบรกที่แล้วนะครับว่า The Yers เนี่ยวันนี้เขาจะมาโชว์สดๆในรายการ Live at G ของเรา
ครับ
และตอนนี้พวกเขาก็พร้อมแล้วผมว่าเรามอบเวที Live at G ให้กับ The Yers
ความรัก ที่เธอไว้ใจ ไม่ว่าทุกข์และทนเท่าไรไม่เคยอ่อนไหว ความรัก ที่เธอฝังใจ ต่อให้ร้ายหรือดีเท่าไรยังคงอยู่ไว้ โอ้ ความรัก คำที่สวยงาม เปรียบเสมือนพลังบางอย่างให้เธอตามหา โอ้ความรัก เมื่อเธอพบผ่าน ต่อจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไขว่คว้า แต่ในเรื่องความรักที่เธอศรัทธาเห็นเธอในวันนี้มีเพียงน้ำตาไหลรินลงมา ไหลรินออกมา ในคืนที่ฟ้าสว่างรักลอยผ่านทุกทุกอย่างที่เธอตามหา จบลงที่คำสัญญาที่เหลือแค่เพียงอ้างกอด คืนที่ฟ้าสว่างรักเลยผ่านทุกทุกอย่างที่เธอใฝ่ฝันในวันสุดท้ายเหลือเพียงเรื่องจริงที่ทรมาน และเธอจะผ่านพ้นมัน รักเป็นเพียงคำที่อ่อนหวานรักเป็นเพียงไฟที่ทำให้ทุกข์ทรมาน ให้ฉันและเธอก้าวผ่าน รักเป็นเพียงคำที่อ่อนหวานรักเป็นเพียงไฟที่ทำให้ทุกข์ทรมาน ให้ฉันและเธอก้าวผ่าน ในความรักที่เธอศรัทธาเห็นเธอในอย่างนี้มีเพียงน้ำตาไหลรินลงมา ไหลรินออกมา ในคืนที่ฟ้าสว่างรักลอยผ่านทุกทุกอย่างที่เธอตามหา จบลงที่คำสัญญาที่เหลือแค่เพียงอ้างกอด คืนที่ฟ้าสว่างรักเลยผ่านทุกทุกอย่างที่เธอใฝ่ฝันในวันสุดท้ายเหลือเพียงเรื่องจริงที่ทรมาน และเธอจะผ่านพ้นมัน คำที่อ่อนหวานรักเป็นเพียงไฟที่ทำให้ทุกข์ทรมาน ให้ฉันและเธอก้าวผ่าน และเธอจะผ่านพ้นมัน เป็นเพียงคำที่อ่อนหวานรักเป็นเพียงไฟที่ทำให้ทุกข์ทรมาน ให้ฉันและเธอก้าวผ่าน
อ่า ขอยืนยืนยืนหน่อยยืนเดี๋ยวให้ทางวงเขายืนอยู่กับตำแหน่งของเขาเลยแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้มีมีไวเลสไหมครับ
นั่นน่ะสิฮะ
มีครับ
อ่านี่มีมือกลองไม่มีอ่าครับผมอ่ะนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นเพลงแรกจาก
แน่
The Yers เลยนะครับผมแล้วก็เป็นโชว์เพลงที่เปิดโชว์ของพวกเขา
อืมก่อนอื่นให้แนะนำตัวสักนิดนึงก่อนดีกว่าครับ
นะครับผม อ่าอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับผมผมโบ๊ทนะครับ
โบ๊ทครับอ่า
อูครับ
อ้าว
ภูมิครับ
อ้าว
ต่อครับ
เย้
เต๋าครับ
โหเสียงกรี๊ดไล่เลี่ยกันหมดเลยอะ ถือว่าเป็นแฟนคลับที่เสมอภาคมากๆน่ารักมากๆโอเคเพลงล่าสุดที่โชว์เมื่อกี้คือเพลง
คืนที่ฟ้าสว่างครับ
นี
ซิงเกิ่ลแรกของอัลบั้มใหม่
อ่าโอ้โหเป็นไงแรงบันดาลใจ
ครับ
ต่างๆ
ก็เอ่อเพลงนี้มันมันมันก็เป็นเพลงเพลงรักเพลงหนึ่ง
ครับ
ที่พูดถึงเอ่อ สัจธรรมของความรักแล้วก็แล้วก็ชีวิตครับ
ครับ อ๋อ
อืม
ก็เอ่อคืนที่ฟ้าสว่างเป็นคำที่ขัดแย้งในตัว
เออ
มันไม่มีทางเกิดแสงสว่างตอนกลางคืนได้แต่ว่า
อืมอืม
เออ
ที่สุดแล้วชีวิตมันไม่แน่ไม่นอน มันอาจจะมีเกิดขึ้นมาสักคืนหนึ่งแล้วมันก็
อืม
เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับมัน
อ๋
ครับ
อืมอันนี้ปล่อยมาสักพักแล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับเพลงนี้
อ
เอ่อดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
เออ
แล้วก็เอ่อได้ได้อันดับหนึ่ง
อืม
ที่ชาร์ตวิทยุ บางคลื่นแล้ว
อ่
โอ้
ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โห
าโห
มากมายมาก <laughs> ไม่คิดว่าจะขนาดนั้น
อ่าและเพลงนี้เนี่ยเรียกว่าตัวอู๋เองก็เป็นคนที่เขียนทั้ง
ใช่ครับ
คำร้องแล้วก็ทำนอง
ใช่ครับ แล้วก็มีคนมาช่วยเขียนคือพี่ก๊อฟซูเปอร์เบเกอร์กับพี่ชวเลขสั่งถูกครับ
อ๋อส่วนดนตรีก็จะเป็นเพื่อนๆที่วงนี่เราช่วยกันโม่กันขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
ถามถึงเรื่องราวใน เอ็ม วี สักหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
เอ็ม วี เพลงนี้
ก็อ่าเป็นไงฮะ
เอ็มวีเป็นเรื่องของจริงๆแล้วพูดถึงความรักนะครับแต่ว่าเป็นความรักที่
นะครับ ครับ
ของ ความรักที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วแบบว่าสุดท้าย เอ่อผู้ชายได้เสียชีวิตไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนั้น
เราเราเปลี่ยนฉาก sync ดนตรี
อืม
เป็นพิมพ์ดีดแทน
อ๋อ
เพราะว่าคุยกับพี่พึ่งผู้กำกับ
ครับ
แล้วบอกว่าไม่อยาก sync
อืม
เขาก็เลยตีโจทย์ให้ไอการที่จะต้องมานั่งเล่นดนตรีกันอะ
อ่า
ให้ผมพิมพ์ดีดแทน
อืม
อ๋อ
ให้เปรียบเสมือนว่าพิมพ์ดีดมันเป็น เอ่อเครื่องดนตรีตัวหนึ่งที่ที่สื่อไปถึง
อืมอืมอืม
ไปถึงคนคนดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ๊ะอย่างนั้นตัวตอนที่เคาะนี่คือเคาะตามจังหวะด้วยปะ
มีมีเคาะทั้งทั้งตามจังหวะด้วยและไม่ตามจังหวะด้วย
อ๋อ
แต่คือ คือผมก็บอกเขาว่าเออท่อนนี้ผมจะเล่นให้มันซิงค์นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 ใช่เพราะผมก็พอเขาพูดมามันทำให้ผมเออว่ะดูแล้วมันมันมีจังหวะนั้นแบบ
อืม
<laughs>
อ่า
อืม ถามถึงอัลบั้มบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับถึงไหนแล้ว
เออ
เอ่ออัดเสร็จแล้วครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ
แสดงว่า
ใช่ครับ
แสดงว่าเร็วๆนี้
ป๊า ด
จริงๆจริงๆตอนที่เจอพี่นอกับพี่พลครั้งแรก
ครับ
ตอนนั้นก็เสร็จแล้วครับ
อ่า
คือเสร็จเสร็จมานานแล้ว
อ่า
โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้เอ่ออยู่ในขั้นตอนการ mix อยู่
อ่า
ก็ผมก็กดดันพี่โน่อยู่ทุกวัน
คือพี่โน่เป็นคน mix
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เออแล้วถามถามพี่โน่ไปจากทางนี้เลยแล้วกันว่าคาดว่าจะได้ฟังกันเมื่อไหร่ครับ
ฮะ ตอนนี้พี่โน่พี่โน่น่าจะอยู่เอ่อไต้หวันกับ Retrospect
อ๋อโอ้แอบหนีเที่ยวด้วย
ครับ
แย้มๆสักนิดได้ไหมครับว่าเป็นยังไงแนวดนตรีหรือว่า
ก็เออ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
จริงๆแล้วแนวเพลงเนี่ย
ครับ
ของ The Yers มันมันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะผมก็ไม่รู้จะเปลี่ยนมันเป็นไปทางไหน
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
ผมให้เป็นอัลบั้มที่ที่ผม ที่ผมรักมันมากที่สุดณเวลานี้เลย เพราะว่า
อืม
อืม
เพราะว่ามัน มันเหมือนมัน มันเป็นอะไรที่มันเก็บมาในใจตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
เป็นคือเป็นสิ่งที่
ใช่ใช่
The Yers อยากทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ฮะ
อืม ก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้
เขาพูดแล้วน้ำตาปริ่ม
เอ่อคิดว่าคิดว่าน่าจะ ปีหน้าถึงจะได้ฟังครบทั้งอัลบั้มคิดว่านะครับ
ก็ ก็ไม่นานครับไม่นาน
โอ้ อดใจรอนิดนึงสำหรับแฟนๆ The Yers ครับอ่ะเดี๋ยวเรามีคำถามจากน้องๆทางบ้านเรื่องของเออไม่ใช่เป็น เอส เอ็ม เอส ที่เขาส่งมาถาม
อืม
The Yers ด้วยใช่ไหม อ๋อมีชื่อเพลงต่างๆที่ ชื่นชอบ The Yers นะ
ครับผม
อ่านเลยไหมฮะอ่านเลยนะ
ครับผมอ่ะเอาเลยลุยเลยพี่
คืนที่ปวดร้าวค่ะเพราะ ตอนนี้โดนแฟนทิ้งกำลังฟังเพลงนี้อยู่พอดี
โอ้โห
นั่นไงนั่นไง
โอ้
นี่ก็เหมือนกันคืนที่ปวดร้าวค่ะเพราะกำลังโดนแฟนทิ้ง เฮ้ย อาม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  คืนที่ปวดร้าวเหมือนกันเพราะเนื้อเพลงเหมือนจะเศร้านะคะแต่ดนตรีพี่ๆเขาหักมุมมากเลยค่ะมันมีสีเอ่อมันมีความเศร้าๆไม่ใช่แค่ชอบนะคะรักเลย
โอ้ขอบคุณมากครับ
เอ๊
อันนี้ดูจากเจตนารมณ์แล้วหวังรูปพร้อมลายเซ็นแน่นอน
โอ้ โอ้โหอันนี้มาเต็มมาเต็ม
ใช่
ของรางวัลเขาน่าสนใจ
อันนี้บอกว่าคืนที่ฟ้าสว่างค่ะเพราะความหมายดีค่ะ น้อยไปครับน้อยไป
น้อยไปน้อยไป
น้อยไปน้อยไป
อันนี้เขาบอกว่าเพลงที่ชื่อว่าพูด
อืม
ใช่ไหมฮะชอบทั้งเพลงดนตรีอ่านะครับ
การสื่อสารครับคำพูดคือการสื่อสารที่ดีที่สุดนะครับ
พี่น้องมีอีกไหมพี่ อ่าเพลงระหว่างขับรถเพราะด้วยความหมายของเพลงและดนตรีมันค่ะ
อันนี้ลึกนะ อืมอืมอืม
อันนี้ชอบเพลงเต้นรำครั้งสุดท้ายนะฮะ จากอัลบั้มที่แล้วของ The Yers ครับเพราะจังหวะดนตรีมันเสียงจีก่อนเข้าท่อนโซโล่ชอบเสียงเบสพี่โบ๊ทนะ
เฮ้
โอ้
ยอ๋อนี่มี
โห
อันนี้เพลงอะไรนะอันนี้
มีมีอ๋อ
ลึกโคตรลึก
ก็ หวังรูปแน่นอนฮะ
อันนี้หวางอันนี้หวางต้องชิงกันแล้วกับกับของผมเนี่ยต้องชิงกันหน่อยละ
เสียงจีนี่ลึก
อ่ะนะครับเรียกว่า เอส เอ็ม เอส ก็ประมาณนี้ก่อนจริงๆวันนี้ The Yers มีมาเล่น
ครับผม
อีกสองเพลง
ครับผม
แต่ว่านี่ก็ยังส่งมาได้เรื่อยๆอยู่นะครับ
ด้วยรายการของเรา
เอส เอ็มเอสยังส่งได้อยู่นะฮะ
อ่ะยังส่งมาได้เพื่อชิงของรางวัลก็คือภาพโปสเตอร์นะครับคืนคืนที่คืนที่ฟ้าสว่างนะครับแล้วก็มีพร้อมลายเซ็นของสมาชิกวง
ฮะ
The Yers ด้วยนะครับอ่ะตอนนี้เขามีอีกสองเพลงครับพี่น้องครับอย่างนั้นเรา
ครับผม
เราให้ The Yers เนี่ยฝากผลงานก่อนนะก่อนที่จะเล่นอีกสองเพลงเออเอาหน่วยฝากผลงานครับเฮ
ครับ
ก็
้
เอ่อติดตามผลงานเราได้ที่ทาง facebook dot com ครับ slash the yers the yers ครับ แล้วก็ ไอ จี ครับ the yers the yers สองทีครับ แล้วก็มีดาวน์โหลดครับ ดิจิตอลดาวน์โหลดครับ ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์แปดห้าครับ คืนที่ฟ้าสว่าง แล้วก็อัลบั้มของ The Yers ครับ
อ่าโอเค อันนี้ก็เรียกว่าเป็นช่องทางการสื่อสารนะครับ แล้วระหว่างที่
ครับ
The Yers เขาเตรียมตัวเนี่ย เดี๋ยวให้ The Yers เตรียมตัว เราต้องขอขอบคุณ เค เค Box สักนิดนึงเออ
ครับผม ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีแล้วนะฮะ
ครับ อ่า
ค่ะ เค เค Box นะครับคือแอปฟังเพลงที่มีเพลงฮิตให้ฟังนับล้านเพลงจากทั่วโลกให้คุณได้เลือกฟังกันแบบไม่อั้นนะฮะฟังกันได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องห่วง memory เต็มเปลืองแบตหรือเปลืองเน็ตนะฮะแถมยังเป็นเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
อ่าผมขออนุญาตเดินมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็และคนที่ชื่นชอบเพลงไทยครับ ต้องบอกเลยว่า เค เค Box เนี่ยมีเพลงไทยให้เลือกฟังเยอะที่สุดสำหรับคนรักเสียงเพลงเนี่ยต้องมีเลยครับผมอืม
ครับใครที่สนใจเข้าไปโหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store นะฮะดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เค เค บ็อกซ์ ดอท คอม และสำหรับลูกค้า เอ เอส สาม จี iSmart Music นะฮะพบสิทธิพิเศษโทรฟรีเน็ตฟรีเพลงฟรีนะฮะสนใจโทรดอกจันแปดแปดแปดหรือสอบถามที่ เอ เอส Shop นะครับ
อ่าโอเค ตอนนี้ The The Yers พร้อมไหมครับผม
พร้อมยังครับ
เอ๊ะไมค์ไมค์อีกตัวผมครับอ่าคืนนะครับอ่าอย่าใช้ไมค์สองตัวฮะ
คืนไมค์ก่อนนะฮะ อ่า
อ่าโอเค ตอนนี้ The Yers เขาก็ พร้อมแล้ว
มาแล้วฮะ
ผมว่าอย่างนั้นเรามอบเวทีนี้ต่อให้เขาเลยครับ The Yers เย้
อยู่กับความอ้างว้างอยู่กับความทุกข์ อยู่กับความผิดหวัง อยู่กับวันที่ฉันไม่เหลือใคร ความเสียใจ No อยู่กับความอ่อนล้าอยู่กับวันเหงา อยู่ในคืนที่ปวดร้าวอยู่กับดาวบนฟ้าที่แสนไกล แสนไกล โอ้ เจ็บปวดทุกที รับไปกับฟ้า เธอหลับฝัน คงไม่มีความหมายจากนี้คิดเพียงแต่เธอรู้ดีว่าฉัน หลงทางไปเปลี่ยนใจไม่รักเธอ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะมีทางไหม จะมีทางทางไหน เปลี่ยนใจเธอกับฉันนี่รักกัน รักกัน โอ้ no รักกันดีและเหมือนเดิม รักไปกับฟ้า เธอหลับฝัน คงไม่มีความหมายจากนี้คิดเพียงแต่เธอรู้ดีว่าฉัน หลงทางไปเปลี่ยนใจไม่รักเธอ รักกันดีและเหมือนเดิม รักไปกับฟ้า เธอหลับฝัน คงไม่มีความหมายจากนี้คิดเพียงแต่เธอรู้ดีว่าฉัน หลงทางไปเปลี่ยนใจไม่รักเธอ อยู่กับความอ้างว้างอยู่กับความทุก อยู่กับความ คงไม่มีความหมายจากนี้ อยู่กับความอ่อนล้า อยู่กับความเหงา อยู่ในคืนที่ปวดร้าวอยู่กับใจไม่รักเธอ ใจเราคิดตรงกันแล้ว ใจเราคิดตรงกันฉันคอยบอกเธอประจำทำไมไม่เคยรู้ บอกเธอย้ำเตือนเธอแล้ว บอกเธอย้ำเตือนเธอฉันคอยบอกเธอประจำกระซิบที่ข้างหู ต้องทนกับความทรมานกับการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ ปล่อยกายและใจให้เบิกบานอยากกลัวเธอฉันไม่ทำร้ายใคร หากวันใดที่ฉันไม่แค่ไม่ใส่ใจเธอก็ไม่รู้ความจริงเป็นอย่างไรได้แต่เสียใจ และเมื่อเธอได้รับข้อความที่ส่งไปเธอจะได้เห็นรักฉันที่ข้างในอยู่เต็มหัวใจ บอกเธอย้ำเตือนเธอแล้ว บอกเธอย้ำเตือนเธอฉันคอยบอกเธอประจำกระซิบที่ข้างหู ต้องทนกับความทรมานกับการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ ปล่อยกายและใจให้เบิกบานอยากกลัวเธอฉันไม่ทำร้ายใคร No หากวันใดที่ฉันไม่แค่ไม่ใส่ใจเธอก็ไม่รู้ความจริงเป็นอย่างไรได้แต่เสียใจ นั้นเมื่อเธอได้รับข้อความที่ส่งไปเธอจะได้เห็นรักฉันที่ข้างในเต็มหัวใจ ไม่เคยจะเป็นให้ใคร ต้องทนกับความทรมานกับการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง ห้าสิบเอ็ด หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง หกสิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี